สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ หรือว่าอบจสงขลา ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาหรือว่าทีม งานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับนำโดยสจจุนะครับ หรือว่าสจวิชัยกุหลาบวรรณนะครับ ใน กลุ่มของอำเภอเมืองนะครับ ก็ได้นำอสม มารับ หน้ากากอนามัยเจลล้างมือนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับ ใน ช่วงวิกฤตหรือว่าช่วงโควิด สิบเก้า ในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมข้างในนะครับ ก็ในไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับ ผมเดินทางมาที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด สงขลานะครับ หรือว่าอบจสงขลา วันนี้ทางอบจสงขลานะครับ ก็ได้มีการแจก หน้ากากอนามัยและก็เจลล้างมือให้กับทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผมไพเจนมาศสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับวันนี้เราอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับมาร่วมใจกันลงทะเบียน
ติดลังลังนะ เออลังไหนครับ
คือสืบเนื่องก็ตลอดที่ผมเคยทำ นะครับ ใช้คำว่าเคยมอบผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์เนี่ย ให้กับสถานที่ต่างๆนะครับของหน่วยงาน มอบให้กับหน่วยงานในในจังหวัดสงขลานะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านสาธารณสุขจังหวัด ก็ดีนะครับ ทางด้านสาธารณสุขอำเภอก็ดีหรือว่าที่โรงพยาบาลสนามก็ดีนะครับและก็สถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมหาวิทยาลัยก็ดี วันนี้นะครับ พี่น้องอสม ใน จังหวัดสงขลานะครับ ร้องขอมาว่าอยากจะได้สเปรย์แอลกอฮอล์ นะครับ และก็เจล อีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้ surgical mask พี่น้องอสมนี่นับว่าเป็นด่านหน้านะครับ เพราะว่ากลุ่มพวกนี้นะครับจะเป็นคนที่คัดกรอง นะครับ เชื้อโควิดเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญไหนๆเราก็มอบ ให้กับหลายๆหน่วยงานแล้ววันนี้พี่น้องอสมนับว่าเป็นคน ที่อยู่ด่านหน้าช่วยเหลือทางด้าน ทางด้านแพทย์ทางด้านพยาบาลนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมามอบ ถือว่าเป็น อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจให้ด้วยรักนะครับ นะมีมีน้ำใจแทนแทนคุณอสมก็ก็เหนื่อยมาเยอะแล้วแล้วก็เลยมามาจัดการมอบให้นะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะพี่นะสวัสดีจ้าใช่สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้ำใจเล็กๆน้อยๆ นะครับผมจาก อบจ อะไรเนี่ยฮะ ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะ ดูแลสุขภาพกันหน่อยสวัสดีครับนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนะ มีอะไรกับช่วยเหลือกันไม่ทิ้งกันนะครับไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกัน เราจะไม่ทิ้งกันสัญญานะครับสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน อ่า
ป้าป้าดีกับอายุเท่าไรแล้วอ่ะ เอาเจ็ดสิบห้าแล้วดูแลลูกกระเป๋ากันนะ
เดี๋ยวข้างนอกพี่จุลีรบกวนไปช่วยแจกนิดนะผมประชุมคืออยากให้อสมตอนนี้นะครับทราบตรงนี้ว่า ที่มาเนี่ยครับเราไม่สามารถที่จะมารองรับได้ทั้งหมดเลยก็จัดตัวแทนนะครับเฉพาะในเขตเทศบาลนครสงขลาเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
มาจำนวนประมาณ ห้าถึงหกสิบ ท่านเท่านั้นเองนะครับเราก็ถือโอกาสว่าวันนี้ไหนๆก็มาแล้ว
ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสมามอบนะครับวันนี้มีไอเจล แอลกอฮอล์เนี่ย ขนาดครึ่งลิตรเนี่ยครับหนึ่งขวดแล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นี่ครับพี่น้องอสมหน้าหลายๆท่านก็น่าจะมีแล้วก็คือเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ กลิ่นลาเวนเดอร์ซึ่งกลิ่นอย่างดีแล้วก็มีแมสนะครับมีแมสสำหรับไอ้หนึ่งห้าสิบชิ้นนะครับ
ค่ะ
เข้ามาก็คือแมสนี่เท่ากับให้สองกล่องเท่ากับจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยนะครับนะครับ ด้วยรักครับจากใจนะครับและก็สัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับดีครับ
ค่ะ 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 ส่วนของของตัวแทนตัวแทนภาคประชาชนนะคะ ที่ก็อ่าเป็นตัวแทนขอขอบพระคุณอ่าท่านนายกอบจสงขลานะคะ แล้วก็อ่าท่านวิชัยกุหลาบวรรณ ที่ มีการบริหารจัดการในส่วนนี้ให้กับอสมภาคประชาชนได้มีเครื่องมือในการใช้ลงพื้นที่สนับสนุน พวกเราขอขอบพระคุณมากค่ะ ตบมือหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสัญญาครับไม่ทิ้งกันครับสัญญานะครับ
นะครับมาร่วมใจกันลงทะเบียน
อะไร ต่างๆเนี่ยนะครับนโย ประธานอสมนอกสวนอะไรต่างๆนะครับน้องแมวอะไรต่างๆนะครับไม่สามารถที่จะ
ฉีดวัคซีนนะครับเพื่อป้องกัน โควิดสิบเก้า นะครับ
เกินเกิน
ซึ่งในการลงทะเบียนนั้นก็มีหลายช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งก็คือ
ได้ทั้งหมดนะครับเป็นของ น้องปลาพี่มาลีอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้นะครับ
ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือไลน์หมอพร้อมนะครับช่องทางที่สองก็คือลงทะเบียนที่โรงพยาบาล
กราบขอบพระคุณมากๆเลยมีอะไรนะครับให้ ผมนะครับสจจุ ได้รับใช้นะครับ
ใกล้บ้านของท่าน หรือที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือ
นะครับหรือมีอะไรต่างๆที่ขาดเหลืออะไรต่างๆอย่าได้เกรงใจนะครับ
รพสตที่อยู่ใกล้บ้านท่าน
บอก โทรมาโดยตรงหรือบอกผ่านประธานชุมชนมาก็ได้ไอ้บอก
ช่องทางที่สามก็คือ อสม นะครับหรืออาสาสมัครสาธารณสุข
ผ่านประธาน นะครับเจ้าหน้าที่ของของอสมนี่ครับ
ประจำหมู่บ้านที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับ
เดี๋ยวมีอะไรก็ทานน้ำทานกาแฟทานอะไรกันก่อนนะครับผมก็ถือโอกาส
ทั้งทุกช่องทางนะครับ ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์ของท่าน
เข้าประชุมสภานะครับเข้าไปทำหน้าที่ถึงพี่น้อง
ในการ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
และอีกส่วนหนึ่งวันนี้นะครับ
ไปก่อนได้ก่อน
ก็จะมา พูด
นะครับ เพราะฉะนั้นโควิดจะหมดไปถ้าชาวสงขลาร่วมใจฉีดวัคซีนนะครับฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิดนะครับเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจเมืองใต้บ้านเรา
ถึงนายกวันนี้มีการยื่น กระทู้สอบถามถึงนายก ว่า อบจเนี่ยในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่เนี่ย เราสามารถที่จะช่วยเหลือในภาคประชาชน
สงขลาจะปลอดโควิดเศรษฐกิจเมืองใต้จะกลับฟื้นคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
หรือช่วยเหลือใน ของพี่น้องอสมเนี่ยอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ
ในกรณีที่เรามีงบประมาณของอบจอยู่
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาที่เคารพรักทุกท่านครับ
แต่ในของส่วนของนี้ที่ให้มานี่ครับ
ผมนายชูวุฒิ ผ่องแผ้ว
เรียนพี่น้องตามตรงนะครับเป็นเงินส่วนตัวควักเงินส่วนตัวออกมานะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับ
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ขอเชิญพี่น้องประชาชน
ค่อยประสานอีกครั้งแล้วกันนะครับกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ